การพัฒนาตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนั้น คือการพัฒนาคนให้มีคุณธรรมนำความรู้ ให้สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างสันติสุข รู้รัก สามัคคี และที่สำคัญคือต้องสามารถอยู่ร่วมกับระบบนิเวศวิทยาได้อย่างสมดุลและยั่งยืน ความพอเพียงทางสิ่งแวดล้อมจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเราใช้หลักวิชาการมาจัดการทรัพยากรธรรมชาติ ให้สามารถใช้ได้อย่างยั่งยืน
คือความพอเพียงในด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆของคำว่าความพอเพียง เพราะว่าถ้าสิ่งแวดล้อมไม่พอเพียงเนี่ยก็คือไม่มีความสมดุลระหว่างดินน้ำป่าไม้อย่างทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าดินน้ำป่าไม้เนี่ยแสงแดดเนี่ยอุณหภูมิต่างๆความหลากหลายชีวภาพต่างๆเนี่ยเขาจะเกื้อกูลซึ่งกันและกันตลอดเวลาในป่าเนี่ยจะไม่มีน้ำเน่านะน้ำในป่าจะใสทั้งที่มีใบไม้มีกิ่งไม้นะครับมีน้ำขังมีแมลงมีจุลินทรีย์แต่เหตุไฉนน้ำจึงใสนะครับเพราะนั้นนี่คือลักษณะความสมดุลที่เรียกว่าความสามารถในการรองรับ
เราจะสามารถอยู่ร่วมกับระบบนิเวศวิทยาได้อย่างสมดุล ถ้าเรานำหลักความพอเพียงมาใช้ในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ยกตัวอย่างเช่นการบริโภคก็ต้องเป็นไปอย่างพอประมาณ ไม่แข่งขันกันบริโภคจนเกินขอบเขต ใช้เท่าที่จำเป็น แล้วเมื่อใช้แล้วก็ต้องมีการเสริมสร้างทดแทน เช่น มีการปลูกป่า มีการบำรุงรักษาสภาพดิน มีการบำบัดน้ำเสีย มีการกำจัดขยะที่ถูกต้อง นำของเสียขยะมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ทำอย่างนี้เราก็จะสามารถสร้างความพอเพียงทางสิ่งแวดล้อมให้เกิดขึ้นได้
ถ้าเราถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศเนี่ยก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่มนุษย์บางคนเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของระบบนิเวศทำให้เราพยายามที่จะครอบครองระบบทั้งหมดครอบครองป่าทั้งหมดดินทั้งหมดเนี่ยจนเกินขนาดนะที่สามารถที่จะรองรับได้โดยระบบนิเวศเพราะฉะนั้นความพอเพียงจึงหมดไปถ้ามนุษย์คิดว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของระบบสิ่งแวดล้อมเนี่ยสมดุลก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ขัดแย้งอะไรกันเลยถ้าเราคิดว่าเราเป็นส่วนหนึ่งเราไม่ได้เป็นเจ้าของทั้งหมดครับ
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงอยู่ของมนุษย์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นทุนที่สำคัญในการพัฒนาชุมชน พัฒนาประเทศ ฉะนั้นทุกคนจึงต้องมีส่วนร่วมในการสร้างความพอเพียงให้เกิดขึ้นทางด้านสิ่งแวดล้อม ด้วยการมีจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภค เพื่อนำไปสู่ความสมดุลและความยั่งยืนของทรัพยากรที่เรามีอยู่
ความพอเพียงและสิ่งแวดล้อมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสี่ มิติหลักของคุณภาพชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสังคม วัฒนธรรมนะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อม และก็เรื่องของการเมืองเรื่องของนานาชาติ แต่ทั้งหมด4มิติสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นพื้นของการสร้างเศรษฐกิจที่ดีนะครับเราต้องนึกว่าถ้าประเทศเราไม่มีพื้นด้านสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ยนะครับดินพังทลายน้ำเน่าเสีย ป่าไม้ไม่มีปีหนึ่งน้ำท่วม ปีหนึ่งฝนแล้งนะครับเราไม่สามารถจะผลิตสินค้าอะไรสู้กับใครได้ ต้นทุนก็จะสูงนะครับสังคมเราก็จะอ่อนแอครอบครัวเราก็จะไม่มีคุณภาพชีวิตนะครับรวมถึงเรื่องของนานาชาติเรื่องของการเมืองเนี่ยเราจะเอาประเทศเราไปแข่งกับใคร เราจะจัดลำดับแข่งกับใครความสามารถในการแข่งขันเราก็จะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมเนี่ยผมถือว่าเป็นพื้นฐานของคุณภาพชีวิตของเรา ไม่ว่าจะวัดโดยวิธีการใดก็แล้วแต่ ผมคิดว่าจำเป็นจะต้องเอาสิ่งแวดล้อมนั้นเข้าไปอยู่ในมิติการพิจารณานะครับไม่มีใครในโลกในประเทศไทยในบ้านเราในสังคมไหน ซึ่งจะหลุดออกจากมิติของสิ่งแวดล้อมได้ เพราะเรานั้นจริงๆ คือส่วนหนึ่งของระบบสิ่งแวดล้อมนะจำเป็นที่พวกเราจะต้องทำตัวกลมกลืนเข้ากันได้นะพอเพียงสมดุลกับสิ่งแวดล้อมถึงเราจะอยู่กันได้ครับ